โอเค เป็น cutscene ที่สั้นมากๆ ผมนึกว่ามันจะยาวกว่านี้นะ วันนี้เราจะมารีวิว Taskmaster Tier สาม กันนะครับผม เพิ่งอัพสดๆร้อนๆเลยนะ อัพเมื่อกี้เลยนะครับผม โอเค อุ้ย และอูรูยังไม่ได้ใส่สักอันเลย <laughs> อายเขาหมด เดี๋ยวก่อน ใส่บ้างเนี่ยแล้วแร่อูรูผมก็มีแต่เพิ่มพลังโจมตีพลังงานเนี่ยทำไมไม่ไม่ค่อยได้กายภาพมาเลย ตัวพลังงานผมก็ไม่ค่อยจะมีใช้ ก็ในส่วนของอุปกรณ์ก็ยังไม่ได้ใส่แร่อูรูอะไรมากนะครับผม ไม่ได้ใส่เลยแหละตามจริง ก็อันนี้ก็อัพเต็มหมดนะ ธรรมดา อันนี้ก็เป็นระดับสองนะครับผม ไอ เอส ศูนย์ ก็เป็นเซตนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษนะครับผม ผมใส่เป็น ซี ที พี แห่งอำนาจนะครับ ก็จะเอาไปเน้น พี วี พี นะครับ แล้วก็ยูนิฟอร์มก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวทีมที่เราจะใช้นะครับผม เราจะใช้เป็นทีมนี้นะ เป็นทีมสายเชี่ยวชาญด้านอาวุธนะครับผม ก็ใครอยากรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างก็กดตรงนี้นะ ตรงความสามารถนะครับผม ก็เราจะเน้นตัวที่มีความสามารถเชี่ยวชาญด้านอาวุธนะครับผม ก็จะมีโรนินหรือฮอคอาย แล้วก็บักกี้นะครับผม วินเทอร์โซลเยอร์ ตัวนี้ก็ใช้เป็น lead นะ เพราะว่ามัน buff การโจมตีกายภาพแรงมากนะครับ ส่วน Taskmaster ก็ skill sup มันยืนตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผม ก็เลยมาอยู่ตรงนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวการ์ด เดี๋ยวเปิดการ์ด เดี๋ยวผมไม่เคยเปิดการ์ดที่หมอบอยู่เลย การ์ดก็เน้นเพิ่มพลังกายภาพนะ เพราะว่าใครที่ดูผมมาก็น่าจะรู้ว่าผมแทบไม่ได้ปั้นตัวที่ตีพลังงานเลย มีแต่ตัวกายภาพ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองทำ live battle ดู หลังจากซีซั่นนี้เราแพ้รัวๆ โอ้โห เปิดมานี่ <laughs> ให้แจกใช่ไหม อย่าไปดูถูกเขานะครับ เขาอาจจะใส่ ซี ที พี ที่โคตรโหดมาก็ได้ โอเคมา Taskmaster โชว์หน่อย อื้อหือ ตีเขาไม่เข้าเขาใช้โล่ เออ แพ้ tier สองนี่น่าอายนะ <laughs> ต้องชนะหน่อยแล้วล่ะ โอเค สวยนะครับผม ชิวๆ อันนี้เหมือนมาเล่นแบบ easy easy แบบให้เราได้โชว์ก่อนปะ เพราะว่าเขายังไม่ได้อะไรมากนะ คนแรก โอ้แต่เลือดเราก็ลดเยอะอยู่นะ ก็เป็นตัวเน้นโจมตีนะครับผม skill เอาตัวรอดมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค ต่อมานี่สิของจริง ไอรอนแมนเหรอ เปิดมาไอรอนแมนผมน่าจะเอาโรนินไปครับผม เราจะได้กด skill หรือเปล่า เอางี้ดีกว่า ไม่น่าได้กดนะ โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ โอเค โอเค skill สาม ไอ้ skill ไม่ใช่ skill สาม โอเค โอ้แตก ที่เงียบๆนี่คือใช้สมาธินะครับผม โอเคโอเคโอเค กดไม่ติดกดไม่ติดขอกดหน่อยขอกดหน่อย ได้ปะได้ปะ ได้ปะกดกดกดไม่ติดกดไม่ติดครับผมกดไม่ติดเขาไม่ให้เรากดโอเคแพ้ โอเคมา ถ้าเป็นทีมนี้น่าจะได้อยู่นะแต่เจอ Daredevil อีกแล้วอะ มันตัวใส่ พี วี พี ด้วย โอเคโอเคโอเคสลับมา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โหเจอบักกี้ บักกี้มันโหดจริงครับไม่งั้นเราไม่หยิบมาใช้ โอเคโอเคโรนินไป อืมตอนมันลู่เสาเรากด skill ไม่ได้เลยวะโอเคได้อยู่ อันนี้น่าจะได้อยู่นะมันต้องได้แล้วล่ะ ถ้าทีมนี้ไม่ได้นี่เป็นการรีวิวที่หน้าแตกมากครับผมมาคราวนี้ เราจริงจังไม่จริงโจ้แล้ว อันนี้คือผมจริงจังแล้วนะครับเนี่ย มันไม่ให้โอกาสคนกดเลยวะ เนี่ย เดี๋ยวนะมันเวลหกสิบเองนะผมยังไม่มีโอกาสได้กดอะไรเลยนะฮัลโหล โอเคครับมาลองตานี้ดู แต่ พี วี พี นี่รู้สึกว่าฝ่าย player จะเสียเปรียบนะ เพราะว่ามัน มันกดช้าครับมันกดไม่ทัน bot หรอก bot มันจะได้กดก่อนอะแล้วคือถ้าได้กดก่อนบางตัวนะมันมันไม่มีโอกาสให้เรากดเลย แต่ว่าถ้าถ้าทีมเราโหดแล้วก็ไม่ต้องอ้างอะไรเยอะครับ แต่มันยากจริงๆนะ พี วี พี อะถ้าเราเป็นฝ่าย player อะ ฝั่งฝั่งที่ bot เล่นรู้สึกจะโหดกว่านะแต่ว่า Taskmaster แล้วก็ใช่ย่อยครับแต่โดน damage ตกค้างของ บูเบอรีนเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนก่อน โอเคครับ Taskmaster นี่ sup ให้สายเชี่ยวชาญด้านอาวุธเยอะจริงนะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นใน World Boss ดูนะครับผม โอเคครับมาลอง World Boss Proxima Midnight นะ ทีมเราจะใช้เป็นทีม เอาซีโม่ไป lead นะครับเพราะว่ามัน buff ให้สายไวไลเยอะมาก ก็จะเป็นทีมนี้นะ กดตรงไหนนะ ทีม Hail Hydra นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าที่สามกันนะเพราะว่าใน พี วี พี นี่โอกาสใช้ยากมาก โอเคครับจัดไป ผมมารี World Boss แบบเสียตังค์ไปเยอะมากนะเพื่อให้เจอ Proxima Midnight อะ จะได้ฟาร์มสมุดแล้วก็ทีสามเร็วๆ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารีวิว Taskmaster หรือว่าซีโมเปลี่ยนตัวแป๊บ โอ้โหเปลี่ยนตัวมารับตีน โอเคโอเคออกมาหน่อยออกมาหน่อย มา skill Striker ไปครับ โอเค ตามด้วย skill ห้า skill Taskmaster ที่ปิดฉากด้วยยิงธนูลงมานี่ <laughs> สาม skill เลยนะ โอเค เรายังไม่ได้ดู tier สามเลย เดี๋ยวไปหาโหมดเอาไว้ดู tier สามกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลง World Boss ของธานอสกันนะ ก็จะดู tier สาม ทีมใช้เป็นทีมนี้นะครับ เอาซีโม่เป็น lead เพราะว่า buff ให้แรงมาก โอเคมา ครั้งนี้เราต้องได้เห็น tier สามแล้ว โอเค โอเค มาลงมาเลย ใช้ skill ยิงถังแก๊สก่อนครับ แล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็ชิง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 แล้วก็ Striker ครับ ดูไม่รู้เรื่องเลยครับ โอเค ตรงนี้ลบอย่างเดียวนะ มีอุกกาบาตด้วย โอเค โอเค ลงมา ลงมา โห Taskmaster มา จังหวะนี้แหละ skill สี่เหมือนจะตัดได้นะครับ ตอนขึ้นมายิงแล้วก็ skill อื่นต่อได้เลย skill ห้านี่ก็เหมือนของกัปตัน Endgame เลยนะ กัปตันอเมริกา Endgame อะไปตุ๊บตับตุ๊บตับก่อนแล้วก็กระโดดขึ้นไป แต่มันอาจจะเป็น concept แหละเขาจะตั้งใจนะ เพราะ concept ตัวนี้มันก็เป็นลอก skill คนอื่นเขาอยู่แล้ว แต่ผมถือว่าว้าวอยู่นะ เพราะว่ามันมันลอกกับลอกจริงๆเลยแบบเหมือนเลยอะเหมือนกัปตัน Endgame เลย โอเค มา โอเค มันยิงลำแสงก่อน มาครับ Taskmaster ผมรออยู่ โอเคมาแล้ว โอ้โห มันลงมาดีๆก็ไม่ได้ ต้องให้เจ็บ โอเคครับ skill สี่กระโดดขึ้นไป แล้วก็ skill อื่นต่อ โอเค tier สามอย่าเพิ่งกดใช้นะ เรามันยืน act ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนตัดฟรี โอเค ตรงนี้วิ่งหลบอุกกาบาตครับ โอ้โห เจ็บ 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 เปลี่ยนแป๊บ เดี๋ยวโดนไหม โอเค ใช้ skill ยิงถังแก๊สครับ แล้วก็ตุ๊บตับตุ๊บตับ แล้วก็ชิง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  อันนี้ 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 อันนี้เปลี่ยนตัวก่อน เปลี่ยนเอาโล่ไม่ใช่อะไร อันนี้แรงจริง โอเคมาละ tier สามไปครับ เฮ้ย cutscene เท่อยู่นะ เอากดไม่ติด เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันขาด skill แล้ว เอาใหม่ tier สาม คราวนี้ติดไหม ไม่ติดอีกละ เออ ผมจะไม่ใช้ก็ได้ ถ้าเขาจะไม่ให้ผมใช้ขนาดนั้นนะ โอเค ใช้ได้ยัง ใช้ได้ตอนไหนบอกด้วย โอเค ตอนนี้ใช้ได้ยัง tier สามหน่อยครับ เอ้า ก็ยังไม่ได้นะ เออ ใจคอคนเรา <laughs> ผมเห็นซีนนั้นเป็นร้อยรอบแล้วมั้งนะ โอ้ โดนไฟอีก เปลี่ยนเลยครับอย่างนี้ โอ้โห ลำแสงเรียงมาอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราเรามันปล่อยเขาซีเรียนก่อนก็ได้นะ จะได้ไม่โดนตัด skill โห เจ็บเจ็บเจ็บหนักเลยงี้ เจ็บหนักเลย ไม่ให้โอกาสออกเลยงี้ โอเคมา เขาได้ขอ tier สามจริงๆได้ปะ เกมเลิกกวนผมได้ปะ โอเคโอเค อันนี้ก่อนก็ได้ หลบนี้ก่อนก็ได้ จะได้ใช้ได้อย่างสบายใจมา เขาได้ขอใช้จริงๆเหอะ โอเคมา ได้มะ เอ้า ทำไมผมโดนตัดบทวะ หรือมันต้อง skill อื่นก่อนเหรอ มีเงื่อนไขเหรอ โอเคได้ละ แล้วก็กระโดดขึ้นมายิงธนูเหมือน skill อื่นๆ แล้วก็โดนธานอสปล่อยม่วงมา เปลี่ยนเลยครับอย่างนี้ โอเคลงมาละ ทันปะนะ โอเค ดีที่เราใช้ skill เสร็จพอดี ถ้าเมื่อกี้แช่นานกว่านี้นิดนึงอาจอาจตายครับผม อ๋อคือ tier สามมันต้องใช้ skill อื่นก่อนเหรอ มีเงื่อนไขใช่ไหม ผมยอมรับตรงๆว่าไม่ได้อ่านครับ โอเค เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน มันปล่อยม่วงมา โอเค โอเค เอาแตกแล้ว ผมอุตส่าห์เปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้ โอเค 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 skill สี่แล้วก็ตัดเป็น Striker เลยครับ เข้าไป skill ห้าที่ล่อกัปตันอเมริกามา โอเค สวย เหลือนิดนึงพอดี เดี๋ยวนะ ในนี้มันก็ไม่ได้บอกให้มีเงื่อนไขอะไรนี่ใช่ปะ แล้วทำไมเรากดใช้ไม่ได้เมื่อกี้ ต้องกด skill สี่ skill ห้าก่อน เมื่อกี้คือ bug ใช่ไหมมันมันไม่ใช่เงื่อนไขใช่ปะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิว Taskmaster Tier สาม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณมากครับผม มันอยู่ไม่ได้หรอครับทุกคน ผมต้อง rematch กับเขาหน่อยแล้ว เมื่อกี้เราเรายังไม่มีโอกาสได้กดอะไรเลยนะ มาคราวนี้ขอโอกาสกดบ้างเถอะ เนี่ยทุกคน ผมขอแค่โอกาสได้กดบ้างอะ บางทีเกมเขาเข้าใจว่าฝั่งหนึ่งเป็นบอทเล่นแต่เขาให้ผู้เล่นกดเร็วหน่อยก็ได้ โอเคครับผมนอนหลับฝันดีละ ได้ rematch แล้วชนะ